ขอโอกาสค่ะหลวงตามันเหมือน รู้สึกว่าสิ่งที่มันทำให้จบในใจไม่ได้ในปัจจุบันเนี่ยมันคือ ความปรารถนา
อืม
ที่มันเหมือนกับว่ามันเหมือนคล้ายๆหาแต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้ว่าขณะจิตนั้นมันคือการหาแบบนี้นะคะ
อืม
มันก็เลยเป็นเหมือนคล้ายๆพลังที่มันทำให้ มันทะยาน ทะยานออกไปทะยานออกไปทะยานออกไปโดยที่มันลืม ว่าความพ้นทุกข์มันคือปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ มันก็เลยเป็นความปรารถนาลึกๆที่มันเหมือนคล้ายๆว่าไม่ไม่ได้ตามปรารถนาสักที นึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยว่าจะกราบขอโอกาสหลวงตา เมตตาชี้แนะค่ะ
ขณะจิตมัน ที่มันทะยานออกไปอ่ะ ที่มันมีความทะยานออกไปไปไปปรารถนาอะไรแล้วมันทะยานออกไปจะไปเอาสิ่งที่ปรารถนาน่ะ ในขณะจิตปัจจุบันขณะที่มันทะยานออกมันก็คือเป็นความปรุงแต่งหรือเป็นความคิดเป็นความปรุงแต่งเป็นเป็นกิริยา เป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นไวบเรชั่นเป็นพลังงานที่ปรากฏขึ้นมา ไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอกเพียงแต่ว่า เห็นว่ามันมันรู้แก่ใจ มันรู้แก่ใจว่ารู้ คือรู้รู้ขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ไม่ได้ไอ้ไอ้ผู้รู้นี่ไม่มีอะไร ผู้รู้เนี่ย ไม่ปรากฏไม่ปรากฏตัวตนของผู้รู้แต่มันรู้สิ่งที่ทะยานขึ้นมาในใจรู้อาการที่ปรากฏขึ้นในใจ เรียกว่าปัญญาใจก็ได้เรียกว่ามันเป็นปัญญาใจแต่มันไม่ได้เป็นกิริยาการนะปัญญาเนี่ยคือมันเป็นความรู้ที่รู้ออกมาจากใจใจก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ ไม่มีปรากฏตัวที่ใจหรอกแต่ก็มันรู้ว่ามีการทะยานออกมา ทะยานออกมาจากใจ มันทะยานออกมาจากใจแล้วก็มันก็เลยจะทะยานไปเอาอะไรที่จะทะยานไปเอานิพพาน ไอ้ตัวไอ้กิริยาการที่ทะยานออกไปนะมันก็เป็นแค่คลื่นเป็นคลื่นของจิตเป็นเวฟเป็นพลังงาน ไอ้รู้เนี่ยมันก็รู้มันไม่ได้ทำอะไรหรอกรู้มันก็แค่ได้แต่แค่รู้ มันไม่ได้รู้เนี่ยมันไม่ได้ไปตั้งรู้ ไม่ได้พยายามรู้จงใจรู้เจตนารู้หรอกมันก็ ความรู้เนี่ยมันไม่ปรากฏไม่ปรากฏเลยความรู้ไม่ปรากฏแต่รู้ว่ามันมีการทะยาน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 เขาจะทะยานไปเอาสิ่งที่ปรารถนาเพราะยังไม่ได้สมปรารถนา แต่ก็รู้อะไรก็รู้ว่าความทะยานนั่นน่ะเป็นเพียงแค่สังขารเป็นจิตสังขารเป็น เป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นกระแสของ กระแสออกไปจากความไม่มีอะไร แล้วก็ พอรู้มันรู้ว่ามีกระแสออกไปไอ้ แล้วไม่ใช่ไปดับมันเองนะด้วยอำนาจแห่งรู้นั่นแหละที่ไม่ไม่มีใครหลงตามมันไปมันก็จะดับเอง มันไม่ได้ไปยืดยาวหรอกพอมันทะยานมันก็ดับมันก็ดับมันไปเองพอทะยานแล้วก็ดับมันไปเองเพราะไม่มีใครตามมันไป แต่ถ้าเราหลงมีตัวตนตามไปเนี่ยมันก็จะ คิดอะไรยืดยาวไปเลยแล้วก็ปรุงแต่งยืดยาวไป ไม่ว่าจะเป็นความคิดนึกถึงความปรุงแต่งแม้แต่ทะยานจะไปเอานิพพานอ่ะ มันก็ทะยานขึ้นมาจากความไม่มีอะไร เหมือนกับเป็นความความไม่มีอะไรของในศาลาเนี่ย ในศาลานี่เป็นศาลาเปิดไม่มีฝาเป็นความไม่มีอะไร เป็นอากาศเป็นความว่างเปล่า แล้วอยู่ๆก็มีมีคลื่นมีเวฟมีพลังงานอะไรผุดขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นนาม แล้วก็เป็นรูปเออเป็นรูปก็คือเป็นเป็นรูปอะไรที่ปรากฏขึ้นมา เป็นรูปนามที่ก็ปรุงแต่งเป็นรูปได้ ปรุงแต่ง เสียงเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์อาการต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่น แม้แต่ไอ้กิริยาการของจงใจรู้ตั้งใจรู้เจตนารู้พยายามรู้มันก็เป็นคลื่นนะ มันก็เป็นคลื่น มันเป็นไอ้พวกคลื่นทั้งหมดนะทั้งทั้งไอ้พวกรูปนาม รูปนามแสงสีเสียงความมืดความสว่างเนี่ย มันเป็นคลื่นนะเป็นเวฟแม้แต่ความมืดนะและความสว่างเนี่ยมันเป็นคลื่นของความสว่างคลื่นแสงแล้วก็ความมืด มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจาก ความไม่มีอะไร แล้วก็ เมื่อไม่มีใครไม่มีใครหลงตามมันไปอ่ะ มันก็ดับหายไปเองแต่แม้ มีกิริยาการที่มีเราจะหลงตามคลื่นนั้นไปแหละกิริยานั้นก็เป็นคลื่นอีก ตรงนี้สำคัญมากเลย แม้จะมีกิริยาก็มีเราเนี่ยจะไป หลงตามคลื่นไปก็แม้แต่คลื่นและกิริยาที่ปรุงว่าเป็นตัวเราหลงตามคลื่นไปมันก็เป็นเวฟเป็นคลื่นเป็นพลังงานเหมือนกันอีก แล้วก็ สำคัญที่สุดที่จะพ้นทุกข์ก็คือผู้ที่รู้เท่าทันคลื่น รู้เท่าทันในไอ้ไอ้กิริยาการที่ทะยานออกไปรู้เท่าทันความมีตัวเราที่ ที่จะไปรู้เท่าทันคลื่น มันก็เป็นคลื่นอีกไอ้ผู้รู้เท่าทันก็เป็นคลื่นอีกเป็นเวฟอีก แต่ความรู้ออกมาจากใจเนี่ยมัน ไม่เคลื่อนที่อะไรเลย มันเป็นความรู้ที่ เป็นความรู้ที่ไม่ปรากฏการเคลื่อนที่ไม่ปรากฏการไหวตัวไม่ปรากฏอะไรมันพ้นจากคลื่นแล้วพ้นจากกิริยาเป็นอกริยา มันเป็นความรู้ที่ไม่ปรากฏอะไรเลย มันรู้อะไรก็รู้สิ่งที่ปรากฏ สิ่งที่ปรากฏเนี่ยเขาเรียกว่าสังขาร คือสิ่งที่ปรากฏ แล้วก็ รู้ว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ย เกิดขึ้นมาจากความไม่มีไม่มีอะไรปรากฏเรียกว่าความว่างของเหมือนกับเป็นความว่างธรรมชาติจักรวาลเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรปรากฏในใจเรา ปรากฏขึ้นมาดังนั้นใจไม่มีตัวใจหรอก ไม่มีตัวใจมันเกิดขึ้นมาจากความว่าง ว่างเปล่าจากตัวจิตตัวใจ มันเกิดขึ้นมาจากความว่างคลื่นเวทพลังงานเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากความว่าง แล้วก็ ผู้รู้ผู้รู้ที่เป็น เป็นมันจะมีผู้รู้ที่เป็นคลื่นก่อน ที่มีผู้รู้เท่าทันที่เป็นคลื่น รู้อะไรก็รู้เท่าทันสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจากความว่างไอ้ผู้ที่เป็นรู้เท่าทันอันแรกเนี่ยมันจะเป็นคลื่นก่อนระยะแรกผู้ที่ฝึกใหม่ๆจนกระทั่งฝึกจนถึงขั้นที่สุดแล้วก็เหมือนกัน ไอ้ผู้ที่ไปรู้เท่าทันคลื่นหรือเวฟที่เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร มันก็เป็นคลื่น เดิมเนี่ยจะนึกว่ามันจะไอ้ผู้ที่รู้เท่าทันเนี่ยไอ้คลื่นหรือเวฟที่มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรแหละ นึกว่ามันไม่มีคลื่นไอ้ผู้รู้เนี่ยไม่มีคลื่น มันเป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นพลังงาน ก็เคยเห็นว่าสังขารเนี่ยเป็นสิ่งเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดา สังขารก็คือจิตสังขารเป็นเวฟเป็นคลื่นเป็นพลังงานเนี่ย เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาและดับไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นมาจากความไม่เกิดไม่ดับเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเกิดจากขึ้นมาความไม่เกิดไม่ดับ ไอ้ผู้รู้เนี่ย มันก็จะไม่รู้ตัวมันเองหรอก มันจะรู้สิ่งเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับก่อนมันจะไม่รู้ตัวมันเองในขั้นสุดท้ายเนี่ย มันจะไม่รู้ตัวมันเอง มันจะลืมรู้ตัวมันเอง คือมันจะรู้ว่ามีสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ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 เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองอยู่ในความไม่เกิดดับ แต่แท้จริงอ่ะตัวมันเองเนี่ย ที่มันรู้ความเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับมันเองก็เกิดดับ เมื่อไปรู้ผู้รู้เป็นความเกิดดับไปแล้วเนี่ยมันก็ หมดสิ้นแล้วตอนเนี้ย แม้แต่ผู้รู้เองก็ยังเป็นความเกิดดับแล้วมันจะเหลืออะไร มันก็ไปต่อไม่ได้แล้วแม้แต่ผู้รู้เองยังเป็นความเกิดดับมันจะเหลืออะไรเลยเนี่ย เรานึกว่าเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมดับไปเป็นความดับไปเป็นธรรมดา หรือว่าเห็นความเกิดดับในความไม่เกิดดับ เห็นความไม่มีในท่ามกลางความมี เห็นความไม่ปรุงแต่งในท่ามกลางความปรุงแต่ง แต่ปรากฏว่าอ่ะ ไอ้ผู้เห็นผู้รู้ผู้เห็นอ้าวก็เป็นความเกิดดับด้วย เพราะไอ้ผู้รู้ผู้เห็น ก็เป็นความเกิดดับด้วย ทีนี้มันก็ ไปไม่ถูกไม่มีผู้ไปแล้วมันต่อไม่ได้แล้ว ขนาดผู้รู้อ่ะผู้รู้ผู้เห็นยังเป็นความเกิดดับเลย ขนาดผู้รู้ว่าว่างเปล่าหมดแล้วว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเลย รู้ว่าในความเกิดดับมีความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย และความเกิดดับก็เป็นความว่างเปล่าคือมันเกิดแล้วก็ดับไปมันก็เป็นความว่างเปล่า และไอ้ที่มันเกิดดับอยู่ในความว่างเปล่าก็เป็นความว่างเปล่า แต่พอมันพบว่าไอ้ผู้รู้ผู้เห็นเนี่ย ก็เป็นความว่างเปล่าด้วยเพราะว่าเป็นเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่ได้มี ตัวตนอยู่จริง มันก็เป็นความว่างเปล่าด้วย หมดเลยตอนเนี้ย ไปต่อไม่ได้คือ มันเหลือแต่ความไม่มีอะไรเลย อันนั้นเนี่ยเป็นที่สุดแห่งทุกข์ การที่เราหลง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ทุกข์แล้วทุกข์อีก เป็นเปรตบ้างสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเทวดาบรรลุรูปร่างเปลี่ยนไปวนเวียนไปวนเวียนมาทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสก็เพราะเนี่ย หลงไปตาม คลื่นเวฟพลังงานเนี่ยที่ปรากฏ แล้วก็ เอาคลื่นเวฟพลังงานเนี่ยเอาความรู้เนี่ยเนี่ย รู้มีคลื่นมีเวฟมีพลังงานเกิดขึ้น และไอ้ความรู้นั่นเนี่ยมันก็ยึดตัวมันเอง ว่ามันน่ะคือตัวเรา คือเราเป็นของของเรา งั้นเมื่อมันปรากฏ มันก็ยึดเลย ยึดอะไรอ่ะ สุดท้ายมันมายึดสิ่งที่ปรากฏคือไปยึดสิ่งที่ถูกรู้มายึดคลื่นเวฟพลังงานที่ถูกรู้ที่เรียกว่าสังขาร เรียกว่าจิตเรียกว่าจิตแต่เป็นจิตสังขารจิตปรุงแต่ง มันไม่ยึดจิตปรุงแต่ง เพราะมันเห็นว่ามันก็รู้ว่าไอ้จิตปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร เรียกว่าความไม่เกิดไม่ดับความไม่มีอะไร แต่เมื่อมันมีความรู้เกิดขึ้นมาในจักรวาล ไอ้จิตดวงแรก ที่ยึดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยผู้รู้นี่เองอ่ะไม่ได้ว่า เป็นคิดนะ แต่ไอ้ไอ้ผู้รู้ที่เป็นสังขารเขาก็เลยเรียกว่า เขาก็เรียกว่ามันเป็นมันเป็นจิตมันเป็นความปรุงแต่งด้วยแต่บางท่านเขาก็เรียกว่ามันคิดนั่นแหละ นั้น ไม่ใช่ว่า ความคิดที่ถูกรู้ที่ที่เกิดขึ้นในจักรวาล เป็นจิตแรก ที่เรายึดตั้งแต่เป็นเรามาตั้งแต่ความคิดแรกที่เกิดขึ้นมาในจักรวาล เป็นคลื่นเป็นเวฟเป็นความคิดภาษาสมมติเรียกว่าคิด ภาษาต่างประเทศอาจจะเรียกว่า thinking ภาษา เยอรมันรัสเซียอะไรไม่รู้แต่ก็คือว่า มันก็คือเป็นคลื่นขึ้นมา แต่เรียกภาษาไทยเราเรียกว่าคิด แล้วก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แต่แท้จริงอ่ะไอ้ผู้ที่รู้ว่ามี พอมันมีความคิดเกิดขึ้นคือมีคลื่นมีเวฟเกิดขึ้นในความไม่มีอะไรอ่ะ แท้จริงอ่ะ ไอ้ผู้รู้ที่มันเกิดมาพร้อมกับคลื่นที่ถูกรู้เนี่ยมันเองก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับ คลื่นที่ถูกรู้เลยเพราะมีสิ่งที่ถูกรู้ก็เกิดมันทันทีเลย ถ้าไม่มีสิ่งที่ถูกรู้มันก็ไม่มี แต่นั้นน่ะมันลืมตัวมันไปเลยว่ามันเองก็เป็น เกิดขึ้นมาพร้อมกับ ไอ้ความคิดหรือคลื่นที่มันที่เรียกว่า thinking หรือเรียกว่าคิดขึ้นมานั่นแหละพอหรือเรียกว่าพอคลื่นปรากฏขึ้นมาในความไม่มีไอ้ผู้รู้ก็ปรากฏขึ้นมาพร้อมเลยแต่มันนึกว่ามันน่ะเป็นสิ่งที่ ไม่มีอะไรปรากฏแต่มันได้เห็นแล้วว่ามีสิ่งใดปรากฏ ขึ้นมาในความไม่มีแต่แท้จริงอ่ะไอ้ขณะจิตเนี่ยที่มันรู้ว่ามีสิ่งปรากฏขึ้นมาในความไม่ปรากฏมันเนี่ยก็ปรากฏพร้อมกับสิ่งที่ปรากฏมันจะรู้ได้ไงว่า มีสิ่งที่ปรากฏมาในความไม่ปรากฏ แล้วมันก็เริ่มยึด มันเองไง คือมันเนี่ยรู้เขาแล้วไม่ไม่รู้ตัวเองว่ามันน่ะเป็นสิ่งปรากฏมันเลยยึดสิ่งที่ปรากฏว่าตัวมันเองเป็นอมตะ เพราะอะไร มันก็เลยกลายเหมือนกับ ท้าวพกาพรหมที่ว่า ไม่ไม่เห็นตัวเองแต่เห็นทั้งหมดว่าเป็นผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์สร้างพุทธเจ้าสร้างเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุตมนุษย์คนธรรพ์สร้างสัตว์ทั้งหลายเราเป็นผู้สร้างเพราะไม่เห็นตัวเอง ไอ้ผู้รู้ที่ไม่เห็นตัวเองก็แบบเดียวกัน มันไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเห็นว่ามีอะไรสิ่งใดปรากฏขึ้นมาในความไม่ปรากฏอ่ะ มันเองเนี่ยก็เกิดก็เกิดความปรากฏขึ้นมาพร้อมกับความที่ที่มันรู้ปรากฏนั่นแหละ เมื่อมันไม่เห็นตัวเองมันก็เลยนึกว่า ไอ้ ไอ้ความปรากฏความคิดก็ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน ไอ้ความปรากฏ ย่อมเกิดขึ้นมาจากความไม่ปรากฏไอ้ความไม่ปรากฏก็ไม่ใช่มัน แต่มันยึดเอามันนะที่เป็นผู้รู้เนี่ยคือคือมันมันละเป็นอมตะไอ้ผู้รู้เนี่ยเป็นอมตะแต่จริงอ่ะพอยึดเอาไอ้ผู้รู้เนี่ยมันเป็นอมตะเลยกลายเป็นเราเนี่ยเป็นอมตะ แต่แท้จริงไอ้ผู้รู้เนี่ยมันก็เป็นสังขารที่เป็นอมตะ เป็นเป็นทัพเหมือนท้าวพกาพรหมที่หลงตัวเองว่า เราเป็นอมตะแต่ความจริงตกสวรรค์ลงมาตั้งหลายชั้นแล้วพุทธเจ้าเลยขึ้นไปช่วย ไปสู้กันไปท้าสู้พุทธเจ้าอีกบอกว่าให้ผลัดกันหายตัวสุดท้ายสู้พุทธเจ้าไม่ได้ บอกว่าเราจะเป็นผู้สร้างเจ้าหรือสร้างสร้างพุทธเจ้า สุดท้ายสู้พุทธเจ้าแพ้ เพราะท้าวพกาพรหมไม่เคยมองดูตัวเองมองดูแต่ แต่อย่างอื่นแต่ไม่เคยมองดูตัวเองเลยไม่รู้จักตัวเอง ว่าตัวเองก็เป็นสังขารที่เกิดดับจนตกสวรรค์มาตั้งแต่ชั้นสูงมาถึงลงข้างล่างแล้วยังไม่รู้ตัวเลย พุทธเจ้ารู้จุดอ่อนท้าวพกาพรหมเลยไปซ่อนที่มวยผมแล้วให้ท้าวพกาพรหมหาท้าวพกาพรหมไม่ท้าวพกาพรหมไม่เคยมองดูตัวเองก็เลยมองหาพระเจ้าไม่เห็น เพราะคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งตัวเองเป็นอมตะแต่ที่อย่างอื่นไม่เป็นอมตะ ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันเข้าใจผิดว่ามันเป็นอมตะ แต่มันเหมือนกับท้าวพกาพรหมที่ตกสวรรค์จากชั้นสูงจนมาจะมาถึงสวรรค์ชั้นล่างแล้ว พุทธเจ้าจึงขึ้นไปว่าเองก็ไม่อมตะ ท้าวพกาพรหมเองก็ไม่อมตะเหมือนกับพุทธเจ้ามาชี้เราว่า ไอ้ที่เองว่าถือว่าเป็นผู้รู้ที่อมตะเองก็ไม่อมตะ ไอ้ผู้รู้เนี่ยเองว่าถือว่าเนี่ยเราเป็นผู้รู้เราเป็นผู้รู้ที่อมตะเรารู้ว่าสังขารเกิดดับอยู่ในความไม่สังขารไม่เกิดไม่ดับ แต่เราเนี่ยไม่เกิดไม่ดับเราเป็นผู้รู้ที่ไม่เกิดไม่ดับ พุทธเจ้ามาชี้ว่าเนี่ยเหมือนชี้ท้าวพกาพรหมว่าเองอะไม่ท้าวพกาพรหมเองอะนึกว่าเองสร้างโลกสร้างพุทธเจ้าสร้างทุกสรรพสิ่งเองก็ไม่อมตะ นึกว่าอย่างอื่นไม่อมตะเหรอเองก็ไม่อมตะผู้สร้างอะไม่อมตะไอ้ผู้รู้ที่สร้างโลกอะสร้างโลกทั้งสามให้เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ผู้รู้เนี่ยไอ้จิตผู้รู้เนี่ยแน่เป็นผู้สร้างโลกมันก็ไม่อมตะเหมือนกับท้าวพกาพรหมที่มันมันนึกว่ามันสร้างโลกสร้างพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยมันนึกว่าอย่างอื่นไม่อมตะตัวมันเองไม่อมตะตกสวรรค์ลงมา ไอ้ ไอ้เราผู้รู้เนี่ยเรานึกว่าเราเนี่ยอมตะ คือเราเห็นแต่สิ่งที่เทพรู้จนถึงขั้นฝึกไปจนขั้นขั้นสูงสุดเราเห็นผู้รู้เกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับ ไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่นเลย ไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่น แต่เราอะ ยึดมั่นถือมั่นตัวเราผู้รู้เนี่ยเป็นอมตะ พระพุทธเจ้ามาชี้ว่า เองก็แหละตัวดีไอ้ผู้รู้ เองก็แหละมันเกิดดับ ไม่ได้อมตะหรอก อันนี้มันเหมือนกับเป็นความลับ ของธรรมชาติมีแต่พุทธเจ้าเนี่ยที่มาเมตตาโปรดชี้พวกเราอะ ไม่มีพุทธเจ้าใครมาชี้ได้แบบเนี้ย มันคำหาไม่เจอเลยอ่ะ ที่มาที่ไปอ่ะ ทำไมมีพุทธเจ้ามาชี้มันไม่รู้ที่มาที่ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลในการเกิด มันไม่รู้เลยเนี่ยแต่คือมันจะเป็นอวิชชาที่พุทธเจ้าเนี่ยมาแก้อวิชชาให้ จะเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมา คุณของพุทธเจ้า จึงมีคุณ เป็นอนันต์ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์ พระพุทธพระอริยสงฆ์ก็เป็นผู้ตรัสรู้ตาม แล้วนำ คำสอนพระเจ้าที่ตรัสรู้แล้วมาชี้ให้ เป็นตรัสรู้ตามคำ คำสอนของพระอริยสงฆ์พระอริยสงฆ์ก็เอาคำสอนมาจาก พุทธเจ้าที่ชี้ให้ พุทธเจ้าก็เอาคำสอนนั้นมาจากในพระสัทธรรมนี้ มันก็เลยสืบต่อกันไปคุณพุทธเจ้าจึงมีคุณไม่มีสุดมานพระธรรมมีคุณไม่มีสุดมาน พระอริยสงฆ์มีคุณไม่มีที่สุดไม่มีมาน
จริงๆเริ่มจากจุดนี้จุดเดียวนะคะหลวงตาจุดเล็กๆที่ไปสำคัญว่า ผู้รู้ตัวสุดท้ายเป็นเราหลังจากนั้นทุกอย่าง มาหมดโดยที่
ใช่
เจ้าตัวก็ ไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นความผิดมันอยู่ตรงไหน
พอผู้รู้เป็นเราปุ๊บ มันก็สร้างเราเป็นตัวตนเหมือนท้าวพกาพรหม เหมือนท้าวพกาพรหมที่ตกสวรรค์ก็เริ่มสร้างเราเป็นตัวตน จากไม่มีจากที่ไม่มีแล้วก็สร้างผู้รู้มีผู้รู้ขึ้นมาพร้อมกับสิ่งที่ที่ถูกรู้เกิดขึ้นมาพร้อมกันเมื่อมีสิ่งที่ถูกรู้ผู้รู้ก็เกิดมาพร้อมกัน แต่มันนึกว่าสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเกิดดับแต่ตัวเองตัวมันเองก็เกิดมาพร้อมกับสิ่งที่รู้ถ้าไม่มีสิ่งที่ถูกรู้แล้วมันจะเกิดมารู้ได้ไง มันมีมันเกิดมามารู้ก็มันรู้ว่าสิ่งที่ถูกรู้เกิดแต่มันไอ้สิ่งที่รู้เกิดมันที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันเมื่อไม่มีสิ่งที่ถูกรู้มันก็ไม่มีอะไรรู้มันมันก็ไม่เกิดได้หรอก ทีนี้ถ้ามันจะเถียงว่า ไม่มีสิ่งอะไรที่ถูกรู้ก็กูไงคือกูก็รู้กูไงเออถ้ากูรู้กูเนี่ยไอ้กูที่เป็นผู้รู้เนี่ยกูจะถูกรู้เกิดขึ้นมาและไอ้ผู้ที่มารู้ว่ากูกูเนี่ยเกิดขึ้นมากูเป็นผู้รู้เกิดมามึงก็เป็นสิ่งที่เกิดดับอีกเหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะเถียงว่า ไม่ จิตที่เป็นจิตปรุงแต่ง ผู้รู้จิตปรุงแต่งเพราะไอ้จิตปรุงแต่งเกิดดับผู้รู้มันเลยเกิดดับตอนนี้ ไม่ไม่รู้จิตเกิดดับก็ได้รู้ผู้รู้ รู้ผู้รู้ก็ได้ไม่รู้จิตเกิดดับรู้ผู้รู้ก็ได้เฮ้ยก็รู้ผู้รู้ถ้ารู้ผู้รู้ได้ผู้รู้ก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้เกิดดับแล้วใครเรา มารู้ว่ามีผู้รู้เกิดขึ้นก็ไอ้นั่นก็เกิดขึ้นพร้อมกับที่ไปรู้ผู้รู้นั่นแหละ ดังนั้นผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะที่เกิดดับหมดต่อให้ไม่ไปรู้ไม่ไปยอมไปรู้สิ่งที่ถูกรู้ก็ได้รู้ผู้รู้ก็ได้แต่ไอ้ผู้รู้ที่ที่ถูกรู้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่ถูกรู้อีกเหมือนกัน และไอ้ผู้ที่มารู้ผู้รู้ในปัจจุบันขณะมันก็มาเกิดขึ้นพร้อมกับที่มันไปรู้เนี่ยเมื่อมันไปรู้ผู้รู้เนี่ยไอ้ผู้ไปรู้ผู้รู้มันก็เกิดดับเหมือนกัน มันก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับที่มันไปรู้ผู้รู้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไอ้ผู้รู้ก็เกิดดับไอ้ผู้ที่ไปรู้ผู้รู้ก็เกิดดับ แล้วจะเหลืออะไรอย่างเงี้ย
จำนนต่อความจริง <laughs> จำนนต่อความจริง
ทีนี้เมื่อมันหลงสร้างตัวมันเองขึ้นมาตอนนี้มันก็สร้างผู้รู้เป็นอะไรแล้วแต่มันจะสร้างเป็นดวงเป็นสว่างเป็นเป็นแสงเป็นอะไรเป็นสีเป็นดวงสว่างเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะสร้างอะไรห้องว่างอะไรแล้วแต่มโนเอาเลยนะเนี่ยตอนนี้ก็สร้างเป็นรูปโปร่งแสงแล้วแต่สร้างรูปโปร่งแสงอะไรเหมือนพระประกาศพรหมเป็นรูปโปร่งแสงเป็นจิตโปร่งแสงไม่มีรูปเลยนะ แต่เอาจิตได้เป็นรูป ท้าวประกาศพรหมเนี่ยว่าตัวเองก็มีไม่มีอะไรเลยนึกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลยแต่ความไม่มีอะไรเนี่ย ท้าวประกาศพรหมบอกความไม่มีอะไรเนี่ยคือมีตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองที่บอกว่าตัวเองก็คือความไม่มีอะไรไอ้ที่มีอะไรทั้งหมดในโลกเนี่ยตัวเองเป็นผู้สร้าง แม้แต่พุทธเจ้าตัวเองก็เป็นผู้สร้าง ตัวเองก็คือความไม่มีอะไรแต่ไอ้ความไม่มีอะไรเนี่ย มันคือมีท้าวประกาศพรหมก็คือความไม่มีอะไรเนี่ยมีเราเลย เราก็เลยสร้างตัวเราในความไม่มีอะไรโดยเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ เราได้กลายเป็นความมีไปแล้วแต่เรานึกว่าเราได้คือความไม่มีอะไรที่มีทั้งหมดไม่ใช่เรา
ผู้สร้างคือตรงนี้นี่เอง
เราจึงบอกว่าผู้สร้างโลก มายาหลอกลวงโลกผู้สร้างโลกเนี่ยมายาที่ที่สุดของมายาหลอกลวงโลก ผู้สร้างโลกก็คือผู้รู้ผิดนี่แหละ ผู้รู้หลงนี่แหละก็จึงเรียกว่าอวิชชาผู้สร้างโลกก็คือผู้รู้หลงผู้รู้ผิดผู้เข้าใจผิดเหมือนท้าวประกาศพรหม ท้าวประกาศพรหม บอกว่าไม่มีรูปด้วยนะไม่มีไม่มีจิตด้วยไม่มีรูปด้วยบอกตัวเองไม่มีรูปแต่มีมีเรามีท้าวประกาศพรหม เราเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง แม้แต่พุทธเจ้าเราก็ยังสร้างเลยยังสู้เราเลย พระเจ้าจะบอกว่าเฮ้ยท้าวประกาศพรหมมีตัวเองยังไม่รู้ว่ามีตัวยึดตัวเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองนึกว่าตัวเองไม่มีตัวเองเลยไปซ่อนที่มวยผมท้าวประกาศพรหม ท้าวประกาศพรหมเนี่ยว่าไม่มีรูปแต่ตัวเองก็ตกสวรรค์ลงมาจะมีรูปแล้ว เมื่อขนาดไม่มีกายทิพย์นะไม่มีรูปจิตเลยนะเป็นเป็นอรูปภพเลยนะ ตกสวรรค์ลงมาจะมีรูปพุทธเจ้าไปซ่อนในมวยผมได้แล้ว เลย มองแต่ว่าตัวเองเป็นผู้สร้างเป็นตัวเองเป็นผู้สร้างโลกทั้งสามตัวเองเป็นผู้สร้าง โลกทั้งสามและสร้างสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามตัวเองเป็นผู้สร้าง เลยตามประกอบผม ไอ้เนี่ยผู้สร้างโลกในตัวมึงเองอะหลงโลก หลงหลงหลงตัวเอง
ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้เกิดมาพร้อมกัน <laughs> เกิดมาพร้อมกัน
หายโง่สักที นั่นแหละ เหมือนกับท้าวพระกาพรหมหายโง่พอพระเจ้าชี้ปุ๊บก็หายโง่ สิ้น ว่าตัวเราเป็นผู้สร้างโลกอีกต่อไป หายโง่คือสิ้นสร้างโลกสร้างตัวเราในโลกทั้งสาม คือไม่ไปสร้างโลกคือคือ สิ้นตัวเราผู้สร้างกามโลกรูปโลกอรูปโลกนี่ สิ้นตัวเราผู้สร้างโลก ก็สิ้นยึดถือผู้รู้เป็นเราเราเป็นผู้รู้นั่นแหละ